รถแท็กซี่มือสองล้นตลาด ราคาตก รถไฟฟ้ามาแทนที่ พ่อค้าหยุดซื้อรถ แต่เรายังรับซื้อปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่เขียวเหลืองรถสหกรณ์ รับซื้อ ยกล็อตเหมาอู่นะครับ อาจจะซื้อราคาไม่ได้สูงเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ยังไม่หยุดรับซื้อนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ จะขายรถ หาเงินยาก ค้างค่างวด อยากปิดบัญชีนะครับ อยาก ปลดภาระ สามารถแอดไลน์นะครับ ส่งรูปรถกับสำเนารถมาให้ผมตีราคาได้เลยนะครับ พ่อค้าทุกที่ตอนนี้หยุดซื้อรถหมดแล้วครับ เนื่องจาก ราคารถตกต่ำมาก หาเงินลำบากเศรษฐกิจไม่ดี ลูกค้าเทขายรถนะครับ ถ้าพี่พ่อแม่พี่น้อง จะขายก็ยังรับซื้ออยู่นะครับ ยังรับซื้อรถมือสองยังรับซื้อรถแท็กซี่ปลดป้าย ถ้าเกิดว่าพ่อแม่พี่น้องที่มีรถแท็กซี่ปลดป้ายอยากจะเอามาเป็นเงินดาวน์คันใหม่หรือเอาไปทำเงินต่อยอด ไปทำธุรกิจนะครับ เรารับซื้อ รถแท็กซี่มือสองทุกสีทุกปีทุกรุ่นรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับ อีกอย่างคือรับจัดไฟแนนซ์รถแท็กซี่นะครับ ทุกสีนะครับ ย้ำทุกสีทุกปีทุกรุ่นนะครับ ไม่เลือกรับเฉพาะเขียวเหลืองนะครับ รับทุกสีทุกปีทุกรุ่น ให้ยอดจัดที่สูงแล้วก็ ดอกเบี้ยต่ำที่สุดในท้องตลาดนะครับ เงื่อนไขไม่ยุ่งยากนะครับผม พ่อแม่พี่น้องที่ผ่อนมาแล้วผ่อนไม่ไหวหรือว่าอยากจะปิดบัญชีนะครับ ถ้าสามารถปิดบัญชีได้ ยอดไม่ล้นนะครับ เราก็สามารถปิดบัญชีปลดภาระหนี้สินให้ได้นะครับเพื่ออยากจะเลิกขับ อยากจะไปทำธุรกิจอย่างอื่นนะครับ เราก็สามารถแบ่งเบาภาระพี่น้องตรงนี้ได้นะครับ คิดจะขายรถนะครับ แอดไลน์มา ID Line K356899 นะครับ หรือเบอร์โทรเป็น ID Line ก็ได้ครับ 0958 0958948896 นะครับ แอดไลน์ส่งรูปรถกับสำเนารถมาตีราคาได้เลย ก็ยังยินดีรับซื้ออยู่นะครับ แต่อาจจะซื้อไม่ได้ราคาแพงเหมือน เมื่อก่อนแล้วครับ คือตอนนี้รถแท็กซี่ราคามือสองราคาตกต่ำมาก เพราะว่ารถไฟฟ้าก็มาตีตลาดแทนที่แล้วครับ รถไฟฟ้าราคาถูกด้วยครับ ทำให้ลูกค้าเทขายรถกันเยอะมาก ทำให้รถตอนนี้ล้นตลาด ขายซื้อเข้ามาก็ขายไม่ออกเช่าก็ไม่มีลูกค้าเช่าครับก็ยังต้องซื้อมาแบกภาระไว้อยู่แต่ก็ ยังไม่หยุดรับซื้อครับ เผื่อพ่อแม่พี่น้องที่อยากจะกลับไปอยู่บ้านอยากจะเลิกขับนะครับ ก็สามารถขายผมได้เลย ราคาก็ยังให้สูงอยู่ครับ ให้สูงกว่า ที่อื่นที่ รับซื้ออยู่ตอนนี้ เผื่อใครที่ อยากจะขายรถ แล้วหาที่ขายไม่ได้นะครับ ก็สามารถ ติดต่อผมมาได้เลย รับซื้อถึงที่นะครับด้วยเงินสด ก็เบื้องต้นก็แอดไลน์ส่งรูปรถกับสำเนารถมาตีราคาได้ก่อนครับถ้าราคา พอใจก็นัดไปดูรถที่บ้านถ้าจบก็ จ่ายเงินสด เอกสารที่เตรียมไว้ก็บัตรประชาชนกับสำเนารถและบัตรประชาชนกับเล่มรถนะครับ เท่านั้นเอง ที่สำคัญก็คือ เรารับ ซื้อรถ ให้ราคาที่ดีแล้วก็ รับปิดบัญชี รับจัดไฟแนนซ์ รถแท็กซี่ ทุกสีทุกปีทุกรุ่นนะครับ ให้ราคาสูงยอดจัดสูงดอกเบี้ยถูกที่สุดในท้องตลาดนะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกระบอกเสียงด้วยนะครับใคร มีใครอยากขายรถก็ติดต่อผมมาได้เลย